คุณผู้ชมครับถ้าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มักจะเห็นภารกิจต่างๆนะครับของการลงพื้นที่ของคณะสมาชิกวุฒิสภากับโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนครับที่มีการลงพื้นที่นะครับเพื่อพบปะประชาชน กระจายไปยังตามจังหวัดต่างๆครับเพื่อเป็นการติดตามโครงการต่างๆนะครับรับฟังถึงปัญหา และก็ข้อมูลข้อคิดเห็นครับและก็ข้อเสนอแนะของพี่น้องประชาชน และก็หน่วยงานราชการในพื้นที่ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ
และในปีนี้นะคะก็ครบรอบ 3 ปีแล้วนะคะสำหรับโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบปะประชาชนค่ะและในวันพุธที่ 8 มิถุนายนนี้นะคะวุฒิสภาเตรียมที่จะนำเสนอผลงาน 3 ปีวุฒิสภาค่ะมีการจัดงานสัมมนาในโอกาสต่างๆในโอกาสที่จะครบรอบ 3 ปีเหลียวหลังแลหน้าวุฒิสภาเพื่อประชาชนกลั่นกรองตรวจสอบปฏิรูปโดยภายในงานค่ะก็จะมีกิจกรรมต่างๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการสัมมนากลุ่มย่อย 14 ประเด็นหลักแล้วก็การปาฐกถาพิเศษโดยประธานวุฒิสภาการแสดงดนตรีกวีศิลป์ค่ะโดยนายนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์และนายธนิตศรีกลิ่นดีศิลปินแห่งชาติมีนิทรรศการผลงานต่างๆอีกด้วยนะคะรวมถึงภายในงานเนี่ยก็จะมีการจำหน่ายสินค้าโอท็อปด้วยค่ะ
ใช่ครับ โดยสัมมนาโอกาสครบรอบ 3 ปีเหลียวหลังแลหน้าวุฒิสภาเพื่อประชาชนกลั่นกรองตรวจสอบปฏิรูปนะครับจะจัดขึ้นในวันพุธที่ 8 มิถุนายน 2565 ตั้งแต่เวลา 7:30 น.นะครับถึง 16:30 น.ที่อาคารรัฐสภาฝั่งวุฒิสภาครับซึ่งก็สามารถที่จะไปกันได้แล้วก็ไปกันเยอะๆด้วยนะครับภายในงานก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยครับ
ค่ะ